สวัสดีครับทุกท่านครับ อัญชัญการเกษตรและจิปาถามาร์เก็ตขอนำเสนอสินค้าคุณภาพสูงครับ นั่นก็คือสายยางยืดหยุ่นสูงนั่นเองครับ สายยางของเราตัวนี้มีความยาวประมาณ 2 เมตรครึ่งครับ เมื่อใช้งานกับน้ำที่มีแรงดันดีครับ สามารถยืดได้ถึง 7 เมตรเลยทีเดียวครับ หลังจากที่ใช้งานเสร็จและปล่อยน้ำออกสายก็จะคืนตัวกลับมาที่เดิมครับ และที่สำคัญครับ สายมีความเหนียวไม่ขาดง่ายครับ ยืดหยุ่นสูงครับ และทนแรงกดทับได้มากเลยทีเดียวครับ เพราะทำจากยางชนิดพิเศษนั่นเองครับ นอกจากนั้นยังทนต่อสภาพอากาศได้ดีครับ โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีหิมะตกรับรองครับ หมดห่วงแน่นอน เพราะสายของเราทนต่อสภาพอากาศได้ดีจริง ๆ เลยครับ สายยางของเรามาพร้อมกับข้อต่อทองเหลืองทนทานและสวยงามครับ และที่สำคัญครับ เราแถมชุดข้อต่อก๊อกครับ และหัวฉีดคุณภาพสูงครับ ทั้งหมดนี้เราจัดเซตให้ทุกท่านได้พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวครับ หากท่านสนใจสินค้าของเราสามารถติดต่อได้ที่ใต้โพสต์หรือ inbox มาหาเราโดยตรงได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ สินค้าคุณภาพดีต้องที่ร้านเราอัญชัญการเกษตรและจิปาถามาร์เก็ตเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ